การทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่สร้างความเสียหายอย่างมากมายต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศการใช้หลักธรรมะในพุทธศาสนาเพื่อต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันจึงเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการสร้างสังคมที่โปร่งใสและยุติธรรม หลักธรรมะในพุทธศาสนาที่สามารถนำไปใช้ในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันมีหลายประการ ดังนี้นะครับ 1. ศีล ซึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือศีลห้านะครับ การปฏิบัติตามศีลห้าจะช่วยให้คนมีคุณธรรมและป้องกันการกระทำผิดศีลธรรม ซึ่งจะรวมไปถึงการทุจริตคอร์รัปชันตัวอย่างเช่น ไม่ลักทรัพย์นะครับ ไม่พูดเท็จ 2นะครับศีลอาชีวะนะครับ การดำรง อาชีพที่สุจริตและไม่เบียดเบียนผู้อื่นจะช่วยลดโอกาสในการเกิดทุจริตคอร์รัปชันในอาชีพต่างๆ 2. สมาธิ ซึ่งประกอบด้วยสตินะครับ การมีสติรู้ตัวจะช่วยให้คนมีความระมัดระวังในการกระทำและตัดสินใจทำให้สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการกระทำที่ผิดศีลธรรม เช่นการทุจริต ถัดมาเป็นสัมมาสมาธินะครับ การฝึกสมาธิจะทำให้จิตใจสงบและสามารถควบคุมความต้องการทางวัตถุ ซึ่งจะช่วยลดแรงจูงใจในการทุจริต 3. ปัญญานะครับ ซึ่งประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ คือการมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับธรรมะและความสำคัญของการมีศีลธรรม จะทำให้คนมีจิตสำนึกที่ดี และปฏิเสธการทุจริต ถัดมาเป็นสัมมากัสสปะ คือการมีเจตนาที่ดีและบริสุทธิ์จะช่วยให้คน ไม่คิดที่จะกระทำการทุจริตและมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง 4. ขันตินะครับ ซึ่งประกอบด้วยความอดทนและความพอเพียง การฝึกความอดทนและความพอเพียงจะทำให้คนไม่หวังหาความร่ำรวยหรือผลประโยชน์การทุจริตและ ยอมรับในสิ่งที่ตนมี อยู่มีความพอใจ 5. ทาน คือการให้และการแบ่งปัน การฝึกให้และแบ่งปันจะช่วยสร้างจิตสำนึกในความเมตตาและการเสียสละทำให้คนมีความเห็นอกเห็นใจและไม่อยากทำร้ายหรือเอาเปรียบผู้อื่น ตัวอย่างการนำหลักธรรมมาใช้ในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ในองค์กรผู้บริหารสามารถที่จะนำหลักธรรมะมาใช้ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่โปร่งใสและยุติธรรม เช่นการส่งเสริมการปฏิบัติตามศีลธรรม การฝึกอบรมพนักงานให้มีสติและมีจิตสำนึกที่ดี ในสังคมการสร้างความตระหนักรู้ในสังคมเกี่ยวกับความสำคัญของคุณธรรมและจริยธรรมการส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักศีลธรรมในชีวิตประจำวันและมีการลงโทษที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่กระทำการทุจริต ส่วนในระบบการศึกษาการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาการสอนให้เห็นถึงผลเสียของการทุจริตและการส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักธรรมะ ในการนำธรรมะในพุทธศาสนามาใช้ในการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันจะช่วยสร้างสังคมที่มีคุณธรรมความโปร่งใสและยุติธรรมซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ขอบคุณมากครับ